มาค่ะเดี๋ยวเรามาทอดปลาทู จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ กระทะร้อนแล้วใส่ปลาทูเลยค่ะ เดี๋ยว เราจะทอดเข้าไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะเหลืองค่ะวันนี้ยายวินไม่ว่างเลยค่ะ ไปธุระเพิ่งจะกลับมาเนี่ยเพิ่งจะได้เริ่มออกคลิป อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆยายวินทำคลิปไม่ยากนะคะยายวินทำคลิปง่ายๆเดี๋ยวเจอกันค่ะมาค่ะเรามากลับปลาทูกัน เราจะยายวินจะทอดไม่เหลืองมากนะคะเดี๋ยวหลานจะแข็งนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันปลาทูเราใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ มาค่ะปลาทูทอดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไรสำหรับคลิปนี้ปลาทูทอดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะจะขอจบคลิปแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ